สวัสดีครับ
ครับ วันนี้น้องบุ๊กจะไปไหนครับ
ไปเซเว่น
น้องเฟซบุ๊กจะไปเซเว่น เฮ้ยบุ๊กพ่อเห็นตัวอะไรเนี่ย สวัสดีเจ้าแมวเหมียว หลงทางเหรอ
อะไรเหรอ
อ้าวเจอเจ้าแมวเหมียวเข้าให้แล้วครับ <laughs> เฮ้ยมันอยากไปกับน้องบุ๊กหรือเปล่า
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ เอามันไปเซเว่นด้วยไหมครับ น้องเฟซบุ๊ก
ไม่เอา
ไม่เอา
Okay.
bye bye มันก่อนเร็ว
ไม่บาย
<laughs> รออยู่นี่นะเจ้าแมวเหมียว เฮ้ยมันทำไรอะบุ๊ก <laughs> เฮ้ยไม่ลงมาไม่ลงมาจะไปยังจะไปยัง
มาแล้วแมว
โอเค ไปแล้วนะเจ้าแมว โอเค
แมว
จากนั้นเราก็สตาร์ทรถกันดีกว่า ไปได้ โอ้นี่น้องเฟซบุ๊กก็กำลังจะขับมอเตอร์ไซค์ไปที่เซเว่นนะฮะ ที่หน้าปากซอยหมู่บ้านนี่เอง เข้าไปเลย เฮ้ย ลืมอะไรหรือเปล่า สแกนมือกันแล้ว เฟซบุ๊ก
Okay.
น้องเฟซบุ๊กหยิบตะกร้าแล้วเอาถุงผ้าวางด้วยครับ โอเค อ่ะไป น้องเฟซบุ๊กจะซื้ออะไรครับ ไหน เจลลี่แบร์ ฮะ อ้าวนึกว่าจะเอากล้วยหอม ก็เหมือนเดิมอีกแล้ว โอเค โอเคครับเดินไปต่อนะ เปรี้ยวไม่เอาแล้วเปรี้ยวมีแล้วครับ ฝากซื้ออะไรนะเดินมาเดินมา นี่ไง แม่ฝากซื้อ มะม่วงน้ำปลาหวานนี่ไง
Okay.
น้องเฟซบุ๊กใส่ตะกร้าไว้ครับ โอเค อ่ะไปเอาไหนต่อไหนขนมไปเลือกขนมขนมทางนี้ ไปเดิน อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เอาโดโซให้พี่เว็บหน่อยแล้วเนี่ย พี่เว็บฝากซื้อโดโซโอเค
Okay.
ใส่ตะกร้าไว้ครับ โอเค แล้วน้องบุ๊กจะเอาขนมอะไร อะไรครับมันคืออะไรหรอ อ๋อซันไบ อ่ะ เอาไหนนะเอาไหนนะ น้องๆช่วยน้อง Facebook เลือกหน่อยสิน้อง Facebook เลือกไม่ถูกเลย Roller Coaster โอเคปูไทยอยู่ไหนนะปูไทยไม่มี ปูไทยหมดครับ ไหน โอ้ อยู่นี่นี่เอง โอ้ห่อใหญ่เลยนะเอา20 บาทนี่หรอกินหมดไหมอ่ะ ไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอาสแน็คแจ็คเหรอ ไหนตัวเองกินไม่เป็นเหรอเอาอันนั้นได้รสธรรมดาครับ มา ไปคิดตังค์กันแล้ว พอแล้วนะครับพอละ มีถุงผ้าในตะกร้านะครับ พอจ่ายตังค์กันนะน้องบุ๊กมีตังค์จ่ายไหม เรียบร้อยแล้วไป กลับบ้าน ค่อยเดินระวังรถนะ ไหนของที่ซื้อมาอยู่ไหนครับ ไหนอ่ะ นี่ ใส่ถุงผ้ารักโลกกลับบ้านแล้วกลับยัง กลับบ้านยัง โอเค
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย